ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Beyblade of Devil Video วันนี้ผมจะมาโชว์ไม้กายสิทธิ์ Elder แห่งโลก Beyblade อย่างเท่คิดชื่อมาเมื่อคืนนี้เอง เพื่อแก้ปัญหาประสบปัญหาในการรีวิวที่แบบว่าทำไมเราต้องมานั่งชูทีละอันจริงไหม ในเมื่อเราสามารถ ดึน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  ดึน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  เพื่อนๆก็สามารถไปประยุกต์ใช้สำหรับภาค Burst ได้นะครับผม ตอนนี้ผมยังได้ shooter ของภาค Burst ไม่ครบ ถ้าได้ครบเราจะมาโชว์ เราไปรับชมกันเลยว่าทำไมมันถึงเป็นไม้กายสิทธิ์ Elder แห่งโลก Beyblade เอาละครับผม เรามารับชมกันเลยนะครับผม มันเป็นไม้กายสิทธิ์ Elder ยังไง เรามาลองกันเลย 3 2 1 go shoot มันก็เป็นเพราะว่าถ้าใครครอบครองมันแล้วจะสนุกกับคนอื่นไงครับ แต่ว่าตอนนี้ผมยังได้ shooter ของภาค Burst ไม่ครบนะ ถ้าได้ครบของภาค Burst แล้วจะนำมาโชว์ให้ดู เอาละครับผม มาโชว์พลังของไม้กายสิทธิ์ Elder ที่2 3 2 1 go shoot เพื่อนๆสังเกตไหมว่าผมมี Beyblade เยอะแยะเลย นั่นมันก็เป็นเพราะว่าเมื่อก่อนร้านค้าผมขาย Beyblade ให้เด็กๆ ขายไปขายมา ผมก็เลยมีเยอะซะงั้น <laughs> ก็เลยมาโชว์ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม เดี๋ยวมาต่อกันครั้งที่3นะ จะได้ไปชมหมุนซ้ายต่อ เอาละครับผม มาชมไม้กายสิทธิ์ Elder ครั้งที่3กันนะครับผม เดี๋ยวจะได้ไปชมหมุนซ้ายต่อ มาเริ่มกันเลยดูดิว่าใครจะเป็นผู้ชนะ 3 2 1 go shoot โอ้โหได้ผู้ชนะเรียบร้อยครับผม ไปชมหมุนซ้ายกันเลย มาถึงคิวของหมุนซ้ายแล้วนะครับผม ไม้กายสิทธิ์ Elder หมุนซ้าย 3 2อย่าเพิ่ง ที่รู้กันดีก็คือส่วนมากจะมีแต่ L Drago นะครับ ที่เป็นหมุนซ้าย 3 2 1 go shoot เล็กแต่แรงครับผม ชนะแล้ว มาต่อกันอีกสองยกดีไหมหรือยกเดียวดี ส่วนมากไม่ค่อยมีตัวอะไรมาก นอกจากเอลดาโก้มาต่อกันเลย มาต่อกันเลยครับ 3 2 1 go shoot เอลดาโก้สีทองชนะครับ เดี๋ยวมีคอมโบชุดใหญ่ให้ดูกันนะครับ เอาละครับผม มันเป็นคอมโบชุดใหญ่ยังไง 3 2 1 go shoot ผู้ชนะมีเพียงหนึ่งเดียว อีกรอบไหมอีกรอบไหม 3 2 1 go shoot อ้าวผู้ชนะครับผมรู้สึกว่าจะหลุดไปอันนึงนะ มาต่อกันอีกรอบดีกว่า final แล้วนะครับผม มา final round ดูซิว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับผม 3 2 1 go shoot โอ้แต่โบรุ่น2ชนะครับผม ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนมากนะครับที่มารับชมเป็นไงบ้างครับ ไม้กายสิทธิ์เอลเดอร์ของผม จะได้ไม่ต้องชูดอันเดียวอีกต่อไป แล้วก็ถ้าได้ภาคเบิร์ดครบแล้วก็จะมาทำให้ดูนะ Thank you for watching เจอกันวิดีโอหน้าครับ See you next video.